นี่ฉันซื้อขนมให้พวกแกกินเพราะว่า
โอ้ยน่ากินอ่ะ
ช่วงนี้ฉันอินกับสตรอเบอรี่มาก อันนี้จะเป็นสตรอเบอรี่ฉันซื้อมาหมดเลย
แปลกๆนะแกทำไมแกจะดีกับพวกเราเป็นพิเศษอ่ะ
อยากได้อะไรปะเนี่ย
หรือว่าจะยืมตังค์
ไม่ใช่ ฉันซื้อมาเลี้ยงพวกแกจริงๆ โอ้ยก็เขาจะซื้อให้แล้วทำมา
เออ
มากิน
เออ
เอามากินกินกิน
กินก็ได้กิน
ฉันจะกินไอ้นี้เค้กสตรอเบอรี่
ฉันจะกินอันนี้
แล้วกิน อันนี้
กินนี้ก็ได้เฮ้ยอยากกินอันนั้นอ่ะ
อ่ะงั้นมากินด้วยกันดิ
สลับกันไหม
กินด้วยกันกินด้วยกัน
เอาได้เออกินด้วยกัน
เนี่ยเดี๋ยวแกเนี่ยมีช้อนให้คนละช้อนเดี๋ยวกินด้วยกันเลย
โอเค
มาไงพวกเรามากินกันเลย
มา ขอนี้ก่อน
ขอเค้กก่อนเลยนี่
ยำพู
อร่อยมากเลยนะเธอ
อร่อยมาก
หวานมาก
หวานเจี๊ยบ
เอ้ยตั้นครีมเลือ
สวัสดีครับ
บัวครีมเลือ
ใช่ได้บอก
ไปได้ตันเช็ดดิ
เบื่อจังกินต่อกินต่อมา
เราชอบกินสตรอเบอรี่มากเลยเธอ
ลองกินอันนี้ดู
จะกินก่อนเลย
มื้อคืนเลยอะ
แหมชัดเร็วเลยนะตั้น
อุ้ยครีมแล้วเหมือนกันอะ
ไว้ให้กับ
อ้าว ตกใจ ตกใจได้ ทุกคน ถ้าชอบสตรอเบอรี่ขนาดนี้เราก็ลองมาทำสตรอเบอรี่เคลือบน้ำตาลกันดูไหม
เฮ้ยสตรอเบอรี่เคลือบน้ำตาลเหรอ
น่าสน
เอาดิเห็นช่วงนี้ฮิตอยู่ด้วยใช่ไหม
เอาเลย
ใช่ไหมไปทำกัน
ไป
ไปด้านไป
โอ
นี่ทุกค้ น โอเค วิธีทำก็ง่ายๆเลยฉันเห็นตามตลาดฉันทำได้แน่ก็แค่ เด็ดหัวมันก่อนตรงนี้
จากนั้นก็
เสียบไปเลย
อุ้ย อุ้ย
โอเค มา
อยากทำด้วยก็หยิบไม้เลย
มา
แกะหัวมัน อ่ะ แล้วก็เสียบ
ออกยากจริงๆลุงเนี้ย
เธอไม่มีแรงมากกว่าไหม
อ่ะแกะดิ
มา
แกะไม่ออกแล้ว
อ่ะ
มัน
คน
เออออกเฉยเอามา
อย่างแรกนะใส่น้ำตาล
ใส่เลย
ใส่ทั้งถ้วยเลย
เฮ้ยเอาไปใส่น้ำ
น้ำ
ใส่น้ำ
จากนั้นก็คนให้มันเข้ากัน
คนคน
มึงเกลือเลยอ่ะ
จากนั้นก็เปิดแก๊สเปิดแก๊สให้เบาที่สุดเลยนะ
เปิดแก๊ส
ใช่
ให้ไฟอ่อนที่สุดเลย
ใช
นี่แห่ละอ่อนสุดแล้ว
แล้วก็รอให้มันละลาย
นี่ ใช่เราให้มันละลาย
ตอนนี้นะคะน้ำตาลก็หนืดได้ที่แล้วเธอ
ใช่
โอ้ย
เราเอาสตรอเบอรี่มาจุ่มเลย
มา
มา
ขอชิ้นนี้
นี่เคลือบสตรอเบอรี่
น่ากินม้าก
โอ อุ้ย
นี
โอ่้
ได้แล้วจากนั้นเรา
ย
น่ากินมาก
ก็เอามาจุ่มกับน้ำแข็งนะนี่เรามีน้ำให้มันน็อกเอาไว้ให้มันแข็งตัว
ว้าวใช่เหรอ
ยัง แข็งตัวหล่อเร็วมากเลยอ่ะ
โอ้ยน้ำแข็งอยู่กับน้ำเย็น
แข็งแล้วแหละ
แข็งแล้วเหรอ
ใช่
เหมือนกับแมกมา
อุ้ยแข็งแล้วแข็งแล้ว
โอ้โหเร็วมาก
อุ้ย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 
เอ้ยทำต่อไปเลยทำต่อไปเลย
ทำต่อไปทำต่อไปทำต่อไป
เดี๋ยวขอทำ
มา
เลย
บ้างได้ไหมล่ะขอทำบ้างได้ไหม
ได้
อ่า
ว้าว
ตูดด้วยที่ตูดด้วยแล้วก็ตรงนี้
อุ้ยบัวเคลือบดีๆเคลือบที่ตูดด้วยที่ตูดด้วย
พี่บัวยังไม่ได้
ว้าวเห็นว่าว้าว
อ่ะพอได้ไหมอ่ะนกหมดแล้วหมดแล้ว
อุ้ย เดี๋ยว
โอเคโอเคนอกเลยนอกเลย
น็อกเลยน็อกเลยน็อกเลยน็อก
โอ้ย
นกแอร์ โอเค
ยังอีกนิดนึงอีกนิดนึง
อยู่
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว โอ้ยอาตันทำบ้าง
อุ้ยอ่ะ ทำ
เฮ้ยมันทำสนุกมากเลยนะ
เฮ้ยมันเหมือนที่เขาทำกันเลยอ่ะ
ใช่ไหม
มาเล่นเพลินเดียว ร้อนนะ ได้ไหมฮะ
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
ขอจะได้ไหม
ได้ยัง
ได้ยัง น้องแข็งหนึ่งสองสามไป
มาน็อกเลยน็อกเลยน็อกยัง ว้า
อุ้ยอุ้ยแข็งอุ้ยอุ้ย
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
แข็งโป๊ก
ได้แล้วเอ้ย
อุ้ยแข็งโป๊กอ่ะ
อันนี้ก็ของพวกเราสามคน
นี่ อุ้ยน่ากินมาก
อุ้ย อู
น่ากินอ่ะ
้
มาต่อไปเราก็มาชิมกันเลยดูซิว่าของใครกรอบที่สุด
มาหนึ่ง
เอาดิ
มา
สองสาม
สองสาม
อุ้ย
เอ้ย
แตกยิงฟันผมเนี่ย
ไก่ เหนื่อยน้ำตา <laughs> เคยไหมแต่เราไม่ออกมา
เปรี้ยว
อร่อยมาก
เอ้ย อืม
อืม
อืม อืม
ทั้งหวานทั้งเปรี้ยวทั้งอร่อย
อืม
แบบเปรี้ยวแล้วพอมันมีหวานมาตัดอ่ะคือแบบโคตรโคตรดี
ใช่ไหม
เอ้ยเอ้ย
อืม
อืม
นะเดี๋ยวเรามาทำกันอีก
เอ้า
มาดิ
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยน่ากินมาก
สวยมากน็อกเลยน็อกเลยน็อกเลย
ว้าว นอกเลยอุ้ย
อุ้ย
สวยเกิน
สวยอันนี้สวยสุดแล้ว
ใช่ใช่ อ่ะได้เลยมั้งเนี่ย
สวยมาก
ว้า
นี
น่ากินมากเลยอ่ะ
่ มากิน
อร่อยไหม อุ้ย
อืม
น้ำสตรอเบอรี่เต็มหน้าเลย
อืมรอบนี้อร่อยกว่าอันแรก
อืม
อืม
อืม อืม
อืมอืม
ฟันแล้ว
ติดฟันแต่ว่าอันนี้อร่อยกว่า
อร่อย อืม
อืมกรอบมาก
อืม
อืม อื
อืม
ม
แต่รอบนี้มันเหนียวไปหน่อยอะไรพอแล้วเนี่ย
ใช่เนี่ยหาออกแล้วด้วย
ติดฟันจริง
หรือว่าไม่ออก
ติดฟันสมชื่อ
เย้ แล้ว
ฟันหลุดมาหรือเปล่า
อุ้ยเป็นรอยฟันเลยอุ้ย อื้อหือ
สรุปนะคะทุกคนมันก็ทำกินได้นั่นแหละแต่ก็
ซื้อกินดีกว่า
ซื้อกินดีกว่าของเรารอบแรกอร่อยแต่รอบที่สอง
ได้
เหนียว
เนี่ยดูสภาพจะตั้นเมื่อกี้
ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด
ไม่
subscribe ด้วย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย